นี่แม่แมนแม่แมน
ว่าอะไร
ได้ยินข่าวของอีพิมพ์บ้านท้ายคุ้งหรือไม่
อีพิมพ์อ้าว่า
อืมฉันเห็นมันนั่งพูดคนเดียวเป็นวันๆไม่รู้เลี้ยงผีหรือเปล่านะแม่แมน
เนื้อตัวมีแต่ลายไม่รู้รอยอะไรเป็นโรคฝีดาษหรือเปล่าก็ไม่รู้แกเอ้ย
อุ้ยฉันว่านะเป็นโรคเวรโรคกรรมละมั้งแม่แมน
เล็บเล็บนางก็ยาวเฟ้ยเลยติดมนุษย์มันหนาเข้านา
ฉันว่ามันเล่นของเล่นมนต์ดำละมั้งแม่แมนอีกหน่อยนะคงเป็นคนวิปลาสตอนเนี้ยเขาลือกันให้แซ่ดว่ามันเนี่ยมีผู้ชายมาติดแจเพราะว่ามันเนี่ยฟันขาวฉันก็อยากรู้จริงๆว่าอีพวกฟันขาวเนี่ยมันจะสวยสู้ฟันดำอย่างพวกเราได้อย่างไร พูดยังไม่ทันสิ้นเสียงมานู่นซะละ
แม่พิมพ์ แม่พิมพ์
แม่แม่จ๊ะฉันว่ากวักมือเรียกเธอจ้ะ
อะไรของเองวะ
สวัสดีจ้าแม่แมนแม่มวนมีอะไรหรือ กลิ่นอะไรหรอจ๊ะ
ฉันเป็นเหงือกอักเสบนะจ้ารักษายังไงก็ไม่หาย
โอ้โห ค่าพักค่าผินปูนเยอะเลยนะจ๊ะเนี่ย
ผักอะไรนะจ๊ะแม่พิมพ์
พลักจ้า แล้วนี่ยังฟันดำกันอยู่อีกเหรอจ๊ะ ยุคสมัยนี้แล้วเขานิยมฟันขาวกันแล้วจ้า
ฮะจริงหรือ
แม่พิมพ์ใช้อะไรหรือฟันถึงได้สวยเยี่ยงนี้ต้องเป็นสมุนไพรจากพวกฝรั่งเป็นแน่เลยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องไปไหนไกลหรอกจ้าสมุนไพรไทยนี่แหละจ้ะ มามามาเดี๋ยวอีฉันจะเล่าให้ฟัง พิมรี่รีวิววันนี้ขอเสนอ ยาสีฟัน Wonder Smile ยาสีฟันพรีเมียมคุณภาพที่ผสมผสานสมุนไพร สิบสอง ชนิด ใช้เพียงนิดเดียวฟันก็ขาวขึ้นตั้งแต่หลอดแรกที่ใช้ คราบพักคราบหินปูนที่อยู่ตามซอกฟันจะหลุดแปรงก่อนนอน ตื่นเช้ามาลมหายใจก็ยังหอม สดชื่น พิเศษ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งแถมหนึ่งนะจ๊ะ